สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางคุณแพรวพราวแสงทองนะครับ วันนี้เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาสุดๆเลยนะครับ หลังจากที่คุณแพรวพราวแสงทองนะครับ เดินทางเข้าไปพบนะครับกับทางทนายกุ้งนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งนะครับในทีมงานหรือว่า สังกัดนะครับของทางทนายเดชานะครับ ทนายดังระดับประเทศนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับพอเห็นนะครับข่าวนี้นะครับหลายๆท่านหลายๆคนก็มองว่าคุณแพรวพราวนะครับจะไปจ้างทนายกุ้งมาว่าความนะครับในคดีของทางผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าคดีของทางบอสบิ๊กหรือเปล่านะครับ หลายๆท่านก็เข้าใจแบบนั้นนะครับ แต่ล่าสุดนะครับไม่ใช่นะครับ เพราะว่าทางเพจดังนะครับ ก็คือเพจอีเซียมนะครับ แอล วี สาม ได้ออกมาโพสต์นะครับ แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจ อีเซียม แอล วี สาม นะครับ โพสต์ไว้นะครับบอกว่า confirm เช็คมาแล้ว แพรวพราวเปลี่ยนทนาย ใช้ทนายกุ้งหนึ่งในทีมทนายเดชานะครับ ทำคดีเดียวคืออุทธรณ์และฟ้องเพิ่มเกริกหรืออีกี้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ จ้างนะครับ หรือว่าให้มาทำคดีนะครับ ในการยื่นอุทธรณ์นะครับ เพื่อต่อสู้กับทางคุณเกิกหรือว่าอีกี้นะครับ แต่ว่าคุณเกิกกับอีกี้นะครับ อันนี้จะเป็นคนคนเดียวหรือว่าคนละคนอันนี้แอดมินต้องขอแจ้งก่อนนะครับ ไม่ทราบนะครับผม แต่ว่าทางเพจโพสต์มาแบบนี้แอดมินก็อ่านไปตามจริงนะครับ ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาตามไปด้วยนะครับนะครับ บอกว่ายื่นหลักฐานใหม่เพิ่มนะครับ ส่วนคดีผู้ใหญ่บ้าน ทนายกุ้งไม่ได้ทำย้ำนะครับ คดีของทางผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ทำนะครับ แพรวพราวใช้ทีมทนายอื่นนะครับ เป็นที่ชัดเจนนะครับที่วันนี้คุณแพรวพราวนะครับ ไปพบนะครับไปปรึกษานะครับกับทางทนายกุ้ง ก็คือจะให้มาทำคดีนะครับของทางคุณเกริกนะครับ ที่มีประเด็นฟ้องร้องกันอยู่ แล้วคุณแพรวพราวกำลังยื่นอุทธรณ์อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับทางคดีของทางบอสบิ๊กนะครับ คดีของบอสบิ๊กใช้เป็นทนายทีมอื่นนะครับ หลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า งงทำไมถึงไม่ใช้ทนายคนเดียวในทุกๆคดี ในเมื่อความอาญาเหมือนกัน คดีประเภทเดียวกัน ใช้ทีมโน้นทีมนี้เหมือนเล่นขายของนะครับ แต่อันนี้แอดมินขออนุญาตนะครับตอบนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของแอดมินเองนะครับ ที่เปลี่ยนทนายนะครับ เพราะว่าทีมเดิมแพ้ครับนะครับ คุณแพรวพราวก็เลยไปปรึกษาทนายกุ้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า ไปให้สุดซอยจ้านะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า สู้ให้สุดเด้ออีหมอนะครับ สู้ให้เต็มที่นะจ๊ะ ประมาณนี้แล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่าช่วงขาขึ้นวงเล็บศาลนะครับ ขาขึ้นศาลจังเลยนะสาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทางแอดมินช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลย เอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ